ไปเลย
ไปไปต่อกัน
ไปต่อไปต่อ
ตอนนี้เรากำลังจะไปล่าท้าผีกันนะครับ
เออวันนี้ไปล่าน้ำผีกันต่อ
คราวนี้ผมจะวิ่งก่อน
เดี๋ยววันนี้จะไปฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาไปแล้ว
ใช่ ฝั่งขวาเจอกุมารทองแล้วฝั่งฝั่งนี้จะเจออะไรไปดูกัน
เดี๋ยวกูเดี๋ยว ให้ใครไปคนแรกกูไม่กล้าไปด้วยนะ
พี่ไปใต้ขึ้นก่อน
มา
บอกบอกไปตรงผ้าสีฟ้าๆตรง
โอเค
เชี่ยตกใจหมด
นั้นดิ
ไอไอไอตรงเนี้ยเป็นจุดที่เราจะ
เออพี่ไปขึ้นก่อน
โอโอมขึ้นโอมขึ้นเดี๋ยวถ่ายฮะ
สื่อตะกล้องนะ
อะไรกันวะ นี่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 ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย จุดที่เราเจอ
พี่ไปตรงผ้าสีฟ้าดิ
อุ้ยเดี๋ยวเนี่ยโอ้โหมีในหลวงมีรูปในหลวงอยู่อะไอตรง
พี่เอาเข้าไปดิ
ไอตรงนี้เป็นจุดที่เราเห็นนะอุ้ยกุมารทอง นั่นอะตัวดำๆอะหลงดิหลงอะไรเล่าหลงดิ